วันนี้มาต่อกับ
นี่
EP 2 กับ Brawl Stars นะครับ วันนี้ผมจะมา
บาวแมน
1-1กับเขา แต่ก่อนที่จะไป1-1เราต้องมาอุ่นเครื่องกันก่อน ก็คือเราจะไปฟาร์มหมดนะ เล่นหมดอะไร
พวกเราสัญญาว่าคลิปนี้เสียงจะไม่ระเบิดอีกแล้ว
แน่นอนเนาะผมปิดเสียงหมดแล้วเอฟเฟกต์เหมือนกัน โอเค ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดตูดด้วย ไปกัน
อยู่
โอเค มา โหมดศึกชิงบอล
โอ้ย
โว้
เราจะกลายเป็นเอ็มบัปเป้
ว มาเป้ มาดิ มาเลยครับ
ยิงไม่โดนเลย
ไอ้หนวด ไอ้ดากดำ
เอาเลย
มาดิ มาดิ ไอ้ดากดำ ยิงมันเลย
อื้อหือมันขัง ไอเบิ้ลเป็นตัวปลานี่ปลาไปเลย
ใช่
ขังเหรอขังเหรอ เพื่อ
ป้องกันผมไว้
เตะมันเตะข้ามไปตัวรั้วได้นะ
ป้องกัน
Per Xavi,
รั้วที่ว่ามันเป็นเชือก
assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi.
มันเตะข้ามได้
เรียบร้อย ไม่เข้าวะ ดากดำเอ้ย
เออ
สกีบิดี้ สกีบิดี้
เออ เอ้ยมังกรเหรอ
สกีบิดี้อกหักรักซิกมา
เออ การมังกร
หวานเจี๊ยบ เอ้าไอ้เชี่ยมันเด้ง
หวานเจี๊ยบไม่เข้า
มันเด้ง
เฮ้ยกูโดน
มันโดนกล่องอ่ะ โดนกล่องมันเด้งอ่ะ
โดนลุม
3 2
มันกันไว้อะ
ไอ้เชี่ยมันกันไม่
มันกันไว้มันตีทะลุกำแพงได้ หวานเอาเลย
โอ้ยเชี่ยโดนกล่องอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ย
แม่งเอ้ย โทษที เหี้ย โทษทีเพื่อน
เดินมาด้านหลัง
แสก
ผมอยู่ด้านหลังผมจะปกป้องพี่ไว้
3 2 1 หวานเจี๊ยบ
โย่ หวานเจี๊ยบเลย
กว่าจะเข้าแม่งเอ้ย มาต่อ
เดี๋ยวมันจะขังเรา
โอ้ สกิบิดี้เอ้ย
มาดิวะหวาน
อันลงอันล้ออะไรไม่กลัวหรอก นี่ไง ไม่โดนดิ เหี้ยหลบได้ หลบพ่อมึงเหรอ ยังไงก็ชนะเลยเว้ย หวานเจี๊ยบ
เอาไปเลยเออ
มันตัวมันโหดใน Legendary เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปต่อตาหน้ามา
ใช่
มาต่อตา ต่อมา เล่นต่อเลย
อีกสองตาเป็นน็อกเอาท์แล้วกันแล้วค่อยหนึ่งหนึ่ง
อุ่นเครื่องก่อน มา หมอตัวเริ่มต้นมาแล้วก็เอา ไอ้ประดมเอาตัวอะไรมานะ จอนนี่ อีสานแล
ผีจอนนี่ เอาเฮ้ยเฮ้ย
จอนนี่อีสานเหรอ
เฮ้ย จอนผีจอนนี่ผีอีสาน
กิน กินเนื้อลวกกับน้ำจิ้มขมๆแซ่บๆเรียบร้อย
แซบ แซบแซบเลย
เพื่อนยิงเข้าหวานเจี๊ยบเร็วมากเลยว่ะ โอ้ยชิวๆเลยน้องโอ้ยสกิบิดี้
ฝั่ง ฝั่งนู้นมันโยน ฝั่งนู้นมันโยนเลยผมเห็นอยู่
ปาด
นั่นเลยหนอกเอา
น็อกดากดำ อืม
ผมจะต้องรีบเป็นอัปเกรดตัวนี้เพราะ มันจะมี skin อูโน่เข้ามาเว้ยสำหรับไอตัวที่ผมใช้
เฮ้ยได้ตัวใหม่มาว่ะไอตัวบีตี
บิทริส
เฮ้ยเริ่มปลดล็อกบาวเวอร์เฮ้ยผมเลือกตัวไหนดีไอ้ระหว่างจีนี่กับทาร่าเอาจีนี่ดีกว่า
ตัวนี้ จีนี่อะมันจะตีไปลูกเดียวแล้วถ้าไม่โดนศัตรูอะมันจะกระจาย
งั้นนะผมเอาจีนี่แหละมันเท่ดี
แล้วก็ ulti มันอ่ะจะเป็นการดึงศัตรูมาถ้าเราเล็งโดนมันจะดึงศัตรูข้ามกำแพงข้ามทุกอย่างมาหาเราเลย
โหดมอติสนี่คือแบบตัดทิ้งไปเลยไม่ชอบหรอกแล้วไอ้ทาร่าเก่งมากตัวไพ่
ทาร่ามันจะตี ไอปลาไพ่สามใบออกไป อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยว่ะ
มาเลือกจินนี่ดีกว่า ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกเอาจินนี่นี่แหละเพราะว่าผมชอบมัน
จีนี่
มันตัวเหี้ย
มอทิสกับทาร่าผมมีแต่จีนี่ผมไม่มี
ดีใช่ไหม ผมแค่แอบดูอ้ายเล่นแล้วอ้ายก็แพ้ใช่ไหมล่ะ
อืม ผมยังไม่ได้แพ้ผมออกเลยเพราะว่าถ้าเราเล่นแมตช์ฝึกซ้อมมาเราสามารถออกได้เลยอือหือมันยิง
อ๋อเมื่อกี้ เฮ้ยผมเจอตัวเตี้ยกันเลยว่ะ
เมื่อกี้แค่ ใช่ แต่ว่าระวังไว้ฝั่ง
เรียบร้อย
นั้นมันมีหมอเว้ยหมอแพทย์แผนพิสดาร น่ะไอหมอปีศาจนั่นน่ะ มันเป็นหนึ่งในตัวที่โกงที่สุดในเกมอะ
ผมใช้ ผมจะใช้ความแม่นนะ ไม่โดน
แต่เพื่อนแม่นกว่า ตายโดนแพทย์แผนพิสดารเล่น พูดด้วยซ้ำ
นั่นแหละแล้วก็จะสาปแช่งเขาถ้าเขาตายดีมากดีมาก
เฮ้ย เขาไม่อยากเป็นเกย์
เก่งมาก เก่งมากครับ DBD อกหักซิกมา โอ้โห
โยโยโย
โว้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 
ดูดกลืนดูดกลืน เอ้ยพึ่งพึ่งกวาด
ตายโอ้ยซีบีดีเหรอ สกิบิดี
พึ่งมันโหดมาก อันติมันสโลว์ได้ แล้วก็
ชิบหายแล้ว
เรียบร้อยตายตายโดนหมอเถื่อนเล่นงานเรียบร้อยไม่รอด
โอ้ยตัวแม่งบีทีเกดักดำแม่งเอ้ยลืมอัพ มาแล้วบีแฟนบีแฟน
แล้วกันทำไมตรงนั้นอ่ะ
โอ้เพื่อน
มันกันตรงนั้นทำไม
เพื่อนแม่งเอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร2,700
มาดิ
ตีดเลย
จบ
เรียบร้อยศีศาจ
มันต้องควรเปลี่ยนตัวว่ะ ชิวๆว่ะ โอ้ไม่ก็ผมสูงคิว
แค่ละ ทาร่าอย่างเงี้ยแหละโกงอยู่
โหดโหด
นี่ เฮ้ยฝั่งนู้นมันพึ่งว่ะ
มาต่อ อันนี้คือตาท้ายใช่
พึ่งมี skin
ตาท้ายแล้วก็ไป
แต่
1-1สกีบีแบน รอบนี้ผมเอาโบมา ตัวที่ผมชอบมาก
โบ
ๆโบ
ฝั่งนี้ปลอดภัย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตายไปดิไม่โดนเลยว่ะ มันหลบได้อะหลบทำไมวะหลบเมื่อกี้ไม่หลบคือมึงตายแน่ไอ้เหี้ยไอ้พวกเกย์
เออตายแล้วเนี่ย
ไม่จริง คนจีนสู้เขา
เนี่ย
อยากสู้กับนายพรานเกย์ดักดำ
มีสองชีวิตนะเว้ย มีสองชีวิตนะเว้ยมาดิว่า อืม
กระจอก เฮ้ยผมรู้ว่าอยู่นั่นเว้ย นี่มันอยู่นี่เว้ย
ใช่แต่ตัวผมมันตีทะลุกำแพง
เรียบร้อยตายไป
ดีดีมากดีมาก
สกิบิดี้อกหักรักซิกมา เฮ้ยอย่าไปเลยดีกว่า
โดน มานี่ดีว่า
เอ้า my god ร้อยตาย
แปะ เยี่ยมเยี่ยม นี่มันไม่ได้ฆ่าใครเลยวะไอเนี่ยไอหัวกระปุกไม่ได้ฆ่าใครเลย
โอ้ย ระเบิดบึ้ม
เออมันถึงเวลาแล้วอ่ะ
มากระปุกเกย์ดักดำ มันถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาแล้วใช่ไหม
แน่นอน มาแล้วนี่แหละขอเลือกตัวก่อนนะ
เลือกของสวมใส่ดีๆด้วย
ตรงนี้แหละเจอแน่ ผมจะ มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ได้เพิ่งได้มา <laughs> ไม่ได้บอกเพราะว่าผมจะเก็บไว้เอาไปฆ่าอ้ายไงล่ะ แต่ผมไม่
เฮ้ยตัว legendary เฮ้ย
แต่ผมเล่น
ดีดีตัวนี้โคตรโกงอ่ะ
แต่อ้ายมีปะ
มีดิก็ไอตัวบัลลัยอ่ะ
อย่ายิงผมดิ อย่ายิงผม โอ้ตัวนี้แม่งโกง ดูดเลือดแรงมาก ดูดเลือดแล้ววะ
ตัวอะไรดูเลือดวะ
ไม่มีอะไรหรอก โอ้โคตรแรงอ่ะ
โอ้ย ไม่มันชาร์จยิงไงตัวเนี้ย ถ้ามันไม่ได้ชาร์จมันก็จะเบาแบบ damage แค่400อ่ะแต่ถ้าชาร์จ damage ก็4,000อ่ะ เออ
แล้วบูชาร์จทำไมอ่ะ
เอา damage ได้แรงๆไง เนี่ย4,000 เฮ้
แพ้อีกแล้ว
ลงมาพอดีเลย
เหี้ยเอ้ยแพ้อีกแล้วครับผม โอเค
เออเดี๋ยวผมเอาตัวไอแหละ
พอครับแค่นี้เอิ่มโทษทีไอ้ผมแพ้แล้วครับผม
เออ
สำหรับคลิปนี้ครับผม ผมแพ้แล้วครับ ไม่เป็นอะไรว่าผม มันที่กว้างเกินนะผม อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ Subscribe ด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า